สวัสดีครับ <coughs> อยู่กับเรานะครับทางช่อง ปานฝัน Family นะครับผม <coughs> ก็กราบสวัสดีนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับวันนี้มีชุดใหม่มาอีกแล้วนะครับผมนะครับ ชุดของคุณแม่วิไลวันนะครับผมนะครับเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลยนะครับ อ่าเมื่อวานก็ชุดหนึ่งนะครับวันนี้อีกชุดหนึ่งนะครับผมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีชุดใหม่อีกชุดหนึ่งนะครับผม ก็กราบขอบพระคุณนะครับผมคุณแม่วิไลวันนะครับผมที่ ตัดชุดสวยๆนะครับมาให้กับน้องปานฝันนะครับก็กราบขอบพระคุณด้วยนะครับนะครับวันนี้ก็ประเดิมนะครับ อ่ะ สะดุดตานะครับผม <laughs> นี่สวยมากเลยนะครับผมนะครับเนาะ นี่น้องปานฝันก็ ตอนเช้าก็ได้ใส่นะครับของคุณแม่จียอนนะครับ อ่าชุดที่สั่งตัดตั้งแต่ก่อนก่อนสงกรานต์นะครับเพิ่งได้เมื่อวานนะครับวันนี้ก็ของคุณแม่วิไลวันนะครับ อ่าท่านได้ส่งมาให้นะครับสองชุดเลยนะครับวันนี้ อืม กินอะไร
รู้ว่าเจตลาด
เออบาวางเออจะละ
ว่าก็ต้องตีนเอาไป
อืมอ่าบาวางจะละ ตลาดเจไปกระต้วมกันละ ลบจูกหนึ่งบืนจีวัดเทิน
วัดนาวัดสุกลา
เออ จำกัวขี้กับบืน
จับตัวมันหนัก
จำกัวดุ้ง อาจเกรงเจียงเน่าฮะ สวัสดีครับวันนี้ก็ใส่ชุดใหม่นะครับมาให้กับ น้องปานฝันนะครับ ของคุณแม่นะครับผมวิไลวันนะครับผมท่านได้ตัดมาให้ น้องปานฝันนะครับสองชุดเลยนะครับวันนี้ประเดิมชุดแรกนะครับ เมื่อวานก็ของคุณแม่จียอนนะครับวันนี้ก็ของคุณแม่วิไลวันนะครับใส่ชุดสวยนะครับ ออกงานนะครับผม <laughs> สวยมากนะครับผมสวยมากจริงๆนะครับ บนสูงบนสูง บนสูง บนสูง แน่แน่ทำอะไรครับทำอะไร <coughs> ทำอะไรครับ ชุดโบทำไมสวยจังครับ อืม โบทำไมสวยจังครับ <coughs> อ่ะ ชุดสวยๆมาอีกแล้วนะครับผมนะครับ ของคุณแม่นะครับผม วันนี้ก็พาน้องออกเดินนะครับผมไปส่งพี่ยอดไปแสดงนะครับผมนะครับ อ่ะไปส่งพี่ยอดไปแสดงนะครับผมแล้วก็แวะนะครับของ อ่าบ้านของกุตาลุนนะครับหรือปู่ทองใบนะครับผมนะครับแวะเสร็จก็ได้ อ่ะกลับ เดินมาบ้านนะครับผมนะครับ <laughs> มาถึงบ้านก็ได้อาบน้ำให้น้องนะครับผมแล้วก็ อาวันนี้รู้สึกว่าจะนอน <laughs> นอนดี ปกตินะครับผมผิดปกตินะครับเนื่องจากว่าเหนื่อยหรือเปล่านะครับเพราะว่า อ่านานๆได้เดินครั้งหนึ่งนะครับเนาะ <laughs> นานๆได้เดินครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็น อ่าประมาณนี้นะครับผมนะครับ อ่ะเริ่มแล้วเล่นชุดแล้วนะครับผมนะครับถ้านานนะ เริ่มละเริ่มละ เริ่มแล้วนะครับผม เริ่มแล้ว บนสูง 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 เออ อ่ะกลัวกระดอบนะบนสูงบนสูง เออเก่งจังเลยครับ เก่งจังเลยครับ บนสูงก่อน บนสูง แน่แน่บนสูง <coughs> บนสูง บนสูงครับ
แต่มันตัวเกิบได้ไหมเนี่ย
<laughs> บนสูงครับ <coughs> บนสูงครับ นี่ชุดสวยๆนะครับผม ชุดสวยๆเลย
ฟันแม่นคือจะลี ถอยถอยยังตุ๊ก
มาแนะมาแนะ มามามาฮะฮะ ฮะ บนสูงก่อน บนสูง บนสูงเออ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  บนสูง บนสูง
ต้นไหม มันพาบุญก็รอบุญ
มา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  ผ่าน มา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  เร็ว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 
คอนจ้ากันเอามาจุดอันจุดนั้นเนาะ คอนจ้ากับจุดอันจัง จุดนะ โอ้อะไรสปัดในหาทำเนี่ย เออ น่าจะได้ระบายไป
<coughs> ชุดสวยจังเลยวันนี้ บนชุงบนชุงเออบนชุงบนชุงบนชุง บนชุง บนชุงครับ วิ่งมอแม่นรถแจ็คบอก บนชุง บนชุงหน่อยเร็ว บนชุง บนชุง บนชุงเออบนชุงบนชุงเอาไหมเอาไหมเออบนชุงก่อน <laughs> บนชุงบนชุง เล่นอะไร ปาน เล่นอะไรเนี่ย <coughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ดูคลิป อ่ะคลิปใหม่ๆของน้องปานฝันนะครับผม สวัสดีครับ อ่ะสาวน้อยร้อยชุดของเรานะครับผม <laughs> วันนี้มาอีกแล้วสองชุดนะครับผม อ่าเมื่อวานก็ชุดหนึ่งนะครับวันนี้อีกชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกชุดหนึ่งนะครับผม อ่ะสมกับฉายาของน้องนะครับผมสาวน้อยร้อยชุดนะครับ ก็ พ่อควานก็การันตีได้เลยนะครับผมนะครับสาวน้อยร้อยชุดจริงๆนะครับผม <laughs> อ่ะรุ่นเดียวกันนะครับพ่อควานก็คิดว่าน้องปานฝันนะครับ ชุดเยอะที่สุดนะครับผม ก็สวัสดีครับ ดูมาโชว์ตัวอะไรตรงนี้ครับ มาโชว์ตัวอะไรตรงนี้ครับ มาโชว์ตัวอะไรตรงนี้ครับ